สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนครับผมเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮง เด้อพี่น้องเด้อวันนี้ อ่าเราเดินทาง มาขอโชค อ่าหนึ่งปี มีแค่ครั้งเดียว เนาะ อ่าพี่น้องที่ติดตามทีมงานมหาเฮง คือจะรู้พี่น้องเนาะ คือจะจำได้เพราะว่าปีหนึ่งจะมาเที่ยหนึ่งพี่น้อง ไม่ได้มาดูใครจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนาะ หนึ่งปี
มาเด้อมาเด้อ
ปีมีแค่ครั้งเดียว
หวยหาวดินี่
อ่า อ่ามื้อนี้เดินทางมาพี่น้อง เนาะมาขอโชคนำปู่ เขาเจ้าเอิ้นว่าปู่ อ่างิ้วโป้ง อ่าเป็นเมืองเก่าเมืองลับแล เป็นปู่ อ่าที่เพิ่นรักษาอยู่ฐานที่แห่งนี้ เนาะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมา ขอโชคพี่น้องเนาะสิพาเข้าไปเพราะว่า อย่าลืมอย่าพลาด หนึ่งปี ให้ครั้งเดียว สำหรับปีนี้เพิ่ง เดินทางมาพี่น้องเนาะแล้วก็ขอ ครั้งแรกครั้งเดียวเด้อพี่น้องเด้อ สถานที่แห่งนี้ เนาะคือปู่บุญค้ำหรือว่าปู่งิ้วโป้งใครที่ติดตามอ่าทีมงานมหาเฮงอ่า ปีที่ผ่านมาก็เคยมา ปู่เพิ่นก็ให้ตัวเดียวเม็ดเดียว สำหรับปีนี้รอติดตามไปพร้อมๆกัน
บ่ถูกเสียยี่ห้อทั้งผู้มาและผู้อยู่นั่นแหละ
<laughs>
เออ
เออ
แม่นบ่
อืม
เออ
เทียบกับว่าปู่เนี่ยแม่นก็มูเนาะ
ก็คิดว่าในโลกนี้ก็คิดว่านี่แน่
อืม อ่า
ที่ว่าแม่น
อ่า ปู่ให้ตรงๆเลย
พูดแล้ว
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันดี
วันดี
อ่าวันมั่นวันคงวันแก่น
วันค่ำวันคูณ
วันค่ำวันเอาพ่อใช้สวัสดีครับ
เอาเก้าอี้อันประจำ
อืม
ประจำตำ
ตำแหน่งมานี่
ตำแหน่ง
อ่า
นึกว่าจะมองไอ้ไปนั่งบนจะปากัดติบ่แม่นบ่
เออ เออ
บ่ตัวเราบ่ค่อยโกรธกันหรอกเพราะว่าเคยหยอกกันอยู่
อืม
เอา
บัดนี้ประมุขประธานก็มาเนี่ยเราบ่เคยมานะเนี่ยพ่อใหญ่ชัยนี่บ่
โอ้
มานี่
อ่า
ตั้งโอ้ย
ท่านนี้ดิเด้
เจ้าของที่บ่
บ่เออ
อ๋อไม่
ตั้งแต่อ่อนแต่ออดแล้วเราอยู่นี่เนาะ
โอ้อ้าวเพิ่นอยากมาขอโศกนำ
เราบ่เคยมาเราก็ยังมารอบนี้บ่ถูกก็เป็นไปบ่ได้ละป่วย
อื ม
อ่า ครั้งแรกของของพ่อใหญ่ลงมาพร้อม
ครับผม
หน้าเรียงตาเขาเรียกว่า
นั่นแหละค่ะ คันฤาษีว่ามันถือตัวใดก็ว่ามาตัวนั้นล่ะ
เอาตัวถูกเนาะปู
เอาตัวถูก
ตัวถูกเนาะ
ตัวถูก
ถูกบ่ถูกจะให้ได้ป่วย
อืม รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ หืม โอ้เป็นหยังเนาะปูม่นเด้อปูเด้อ
อืม จ้าทุกที
อืม โอ้ย อืม โอ้ลูกหลานมาขอโชคเด้อปู่เด้อ
สองติ
นานๆจะมา อืมบ่เข้าใจแล้วปู่
อืม อืม
อืม อืมพี่น้องเอ้ย
อืมหกสอง
หืม
หกสองบ่ปู
อ่าบ่ได้ฮู้จักละปู่เอ้ยเขียนให้รถไปยังปู่
โอ้จักได้ไว้บ่
อ้าวพี่น้องเนาะหนึ่งปีจังนั้นมายามปู่เนาะ หนึ่งปีมาครั้งเดียวเนาะพี่น้องเนาะปู่ก็
อืม
ให้ทุกปี เอามื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมยามปู่ ขอโชคฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
เขียนให้เพิ่นบ่ได้
อืม
เขียนให้เพิ่น
อืม
เขียนเรื่องไทยเรียนฝรั่งอังกฤษ
ไทย
เรื่องไทยติ
โอ้ อืม
โอ้ยปูลูกหลาน
อืม
ฝึกสิดีกันเฮ็ดแบบ
อืมเบิ่งเบิ่งนำบ่ทันแล้ว
อืม
เขียนใส่กระดาษให้ลูกหลานได้ยังขนาด
อืม อืม
ลูกหลานแห่งมีแต่ส้มปึก
เอากระดาษ
อืม
ๆอยู่นี่ก็ได้
ให้ปูแน่
อะไรมาก
กระดาษกระดาษมา
กระดาษครับ
กระดาษให้ปู
อืมมุ่นปูรดมุ่นปูเด้อปู
กระดาษกับปากกา นิมนต์นิมนต์เจ้าค่
อืม มุ่นปู
ถอดถอดถอดเพิ่นนะ
ะ
เออปูนี่ม่วนน่ะขนาด
ให้มันเขียนแล้วเอาให้เพิ่นมา
อืม
คือหมุนนั่นแหละ
อ่าครับผม
มันออกแล้วปูมันเป็นท่านของท่านสมัยเออมันออกอยู่ปู
เขียนได้เขียนเขียน
อืมหนึ่ง
หืม อ่าที่อืม
แล้วล่ะล่ะบ่ปูนี่
อืม
หืม
อืม
เอ
ส
เออ
อ
าธุสาธุโอ้ปู่ให้สามตัวเลย
สามตัวเลยบัดนี้
สามตัวเลย
ให้สามตัวเลย
อืม
ปาดตัว
เนี่ย
เออ
เล็งไว้แล้ว
เราบานปูเอ้ย
ปาดตัวหัวนี่ปู่ให้สามตัวขอให้แตกสามตัวเด้อปู่เด้อ
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย อ่ามาทุกทีปู่จะให้แค่สองตัวเนาะ
บัดนี้ให้สาม
อ่ามามาปีนี้ ปู่ให้สามตัว โอ้
ว่าท่านเพิ่นว่า
อืมบน
บน
ครับครับปู
กระบวนละสามตัว
โอ้ ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนล่าง
โอ้ สาธุสาธุ เอาพี่น้องเอ้ยทั้งบนทั้งล่างเลขตัวเดียว ให้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
โอ้แตกตึมมานี่นะปู
อืม
โอ้
มีโศกด้วยบ้าน
หืม มีหยังล่ะปู
น้ำน้ำ
น้ำ
โอ้
แม่แม่
ทุกอย่าง
โทษปะโทษ
เอาออก
ไม่ใช่เธอเอาขึ้นเรื่องคุณมาดิ
ไปเทิงเบิดอ่ะเออนั่น
ไปเอาอยู่ตู้เย็นมาเพิ่น
โอ้ย
เร็วเล่น
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ตู้เย็นเนาะ
เลขสามตัวให้
แกนอาหารเดี๋ยวตู้เย็น
ให้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ปาด
ล่าง
สองขวดนี่
ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง
เลขตู้เย็นเด้อแล่นหัน
อืม
บางคนใช่เดี๋ยว
ตรงๆเลยเนาะปูเนาะ อืมโอ้
เดินทางไกลเลยหิวน้ำ
เมื่อสวดสวดเนี่ย
อืม
ลูกหลานเราอยู่ปู
อืม
แล้วเดี๋ยวน้
อ่าพี่น้องปูเขียนให้สามตัวเนาะแต่ว่าจะเป็นตัวไหน พี่น้องอ่ะ พิจารณาเบิ้ง
ทางสายไฟ
อ่าพี่น้องพิจารณาเบิ้งเด้อปูเขียนให้จังซี่แหละ เนาะ อ่า เนาะ อ่า ห่วย
ำหนึ่งศูนย์สอง
หืม
นั่นบ่
เออสั่นแล้ว
หนึ่งเราออกก้อน
เออ โอ้เป็นภาษาอันเป็นตัว
เฮ็ดตัวอันนั้นนะมันยังปูเฮ็ดตัวธรรมดานะมันยัง
รถอีกจุกหรอกถ้าเขาไปได้
อ่า
พ่อเคยได้ยินบอก
คันแม่นน่ะแอดมินเห็นแอดมินจะเห็นหนึ่งหนึ่งสองนะแม่เด้อ
หนึ่งหนึ่งสองจ้า
อ่า ตามที่เบิ้งมือปูเพิ่นเบิ้ง มือ
แม่นอยู่ อืมอันนี้
อ่า
เนาะ แม่นบ่
ครับ
อันนี้เลขหนึ่งได้ดิ
ที่
เลขหนึ่ง
เพราะว่าจะดูเวลาอ่าปูเพิ่นเขียนให้เนาะ
ตู้ปูเขียนให้
อืม
ภาษาไทยเลขไทยก็
หนึ่งหนึ่งสองบ่จ้า
ครับผมตามที่เห็น
มัน
หรือว่าสิวิเคราะห์ว่าจังได
ถามพ่อเธอเราเคยเห็น แต่ว่าบ่แม่นดูถูก เลขมันถูกเลยล่ะถ้ามาเอานี่ เห็นบอกเที่ยวนั้นเนาะ
หนึ่ง
มีแต่ผู้นี่แหละไปแปลสภาพ
ตัวใด ใจสี
แม่นบอกเขาใช้ว่าเนาะ
ออกเก้าหนึ่ง
เอาเอาเขียนให้แม่แน่สันแม่จะ
ตัวเดียวกันนั่นแหละแม่
ตีถูกเหรอดันไปเอาอย่าง
อื
วันหนึ่งเป็นหนึ่งอยู่แล้ว
ม
เนาะ
แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งก็บอกชัดเจนอยู่แล้ว เพิ่นบอกความ
เอาแม่ก็อยู่ตัวเนาะ
จ้าจ้าอยู่อยู่
ไม่ใช่วันนี้นี่บอกว่าว่าเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
นี่
มันบอกเก้าหนึ่งเก้าน้องวันนั้น
ไปซื้ออีหยังเขาอันหมดเหรอ
อืม
ซื้อเขาอัน
ไม่ก็ใส่กระถามปูได้ไหมให้เพิ่นเว้าได้ไปยังไงฮะ
ดูดิ
เพราะกับวิเคราะห์อยู่นี่
เอาให้ดูเลยเนาะ
อืม เอาครับผมหาปูเพิ่นบอกเป็นตัวมันอันนี้กำลังเถียงกันด้วยนี่
อืม
อืม
ว่าเนี่ยเลข
อันนี้ได้มาเขียนตรงนี้อีกแล้วนี่
อันนี้เป็นวันที่ครับ ผมเขียนเพิ่งวันที่ครับ
โอ้วันที่
อ่ามืออ่าเพิ่นจะหมุนครับ มือเพิ่นจะให้ออก ปูมาแจ้งลูกหลานเด้อ
ตัวทำตัวทำ
ตัวท
เก่าตัวทำตัวทำ
ำอืม
แต่เราไปเขียนแปลเป็นเลขอาราบิกเราบ่ได้เราต้องเขียนเป็นตัวทำคือเก่า
แม่นเป็นเป็นสมัยเก่าเด็กสมัยเก่า
อืม
เจ้า
เก่า
อืม
เด็กสมัยเก่า
เป็นอย่างนี้หมด
สมัยมันเพิ่นเพิ่นป้องเลยเนาะเพิ่นเรียนหนังสือเก่ง
กันพ่อเฮียนเคยอยู่พ่อเฮียนเราแปลได้ผมบ่ได้เรียนนะน้องเราพ่อเฮียน
มอมาเบิ่งจักเทื่อนี่ของตำมานี่
อ๋อเพิ่งเคยมา หืม ไหนปู
ให้พ่อใหญ่รถแปลให้ฟังรถผู้เรียน
มันเป็นเลขหนึ่งมี เป็นเลขหนึ่งแหละอยู่ท้าย มันเขียนให้นี่ หัวมันออกหนึ่งเก้ามันเขียนให้เก้าหนึ่งเนาะ
อืม
มันออกหนึ่งเก้า วันนี้มันเขียนให้หนึ่งอยู่ท้ายมัน
เก้าหนึ่งเก้าหลอกมัน
มันเบิ่นนี่เขียนเขียนหนึ่งก้อนนี่
ตัวไหนปู
เออ
เก้าเก้าสอง
โอ้
<laughs>
ก็คือตะกี้แหละ
อ๋อ อ้าว ปูแปลให้เราเด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็นหนังสือเก่าก็ยัง
อ่าเพราะว่าเป็นนักขระโบราณ
กลับมา
บ่จักไปตะขอมเนาะ
โอ้ปูแปลให้แล้วพี่น้อง ห่วย
โอ้ย
ถ้าถ้าจะเขียนเป็นอาราบิกเราบอกให้ไปเขียนไว้คนละหน้ากันเลย
โอ้ โอ้ครับผม เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเอมินจะแปลให้
ถ้าไปก็เขียนเป็นอีกแผ่นหนึ่ง
อืม ครับแอดมินจะสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อใครที่ รับชมรับฟังเนาะหนึ่งปีให้แค่ครั้งเดียวครับสำหรับ ปู่งิ้วโป้งหรือว่าปู่บุญคำครับผมเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เนาะแต่ว่า ที่ปู่ฤาษีเพิ่นให้มากก็คือเก้าเก้าสองเด้อพี่น้องเด้อตาตัวถ้ำเพิ่นเขียนจังสั้นแหละแต่ว่าส่วนตัวแอดมินเน้นย้ำคือส่วนตัวเด้อพี่น้อง จะเห็นเหมือน หนึ่งหนึ่งสอง เนาะอ่ะผู้ใดมักกระจับผู้ใดขัดกระพันอ่าฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนครับผมเนาะอย่าลืมตัวกันด้วย หกหกสอง ครับ หกสองเก้าสองอ่าอย่าพลาดครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ เน้นย้ำหนึ่งปีขอแค่ครั้งเดียว และอ่าถ้าทุกปีไปก็คือเข้าเต็มๆสำหรับที่นี่พี่น้องเขาเจ้าถือเนาะฝากต้อน เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ